โครงสร้างธุรกิจ Top Up Tourist นะครับ โดยคลิปนี้อัปเดตเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไปทำความรู้จักบริษัท Top Up Tourist พร้อมกันครับ บริษัท Top Up Tourist นะครับ ก่อตั้งโดยท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตรหรือดรเคนนะครับ โดยมีบอสลุงท่านพัฒลีไพศาลสรวัตรเป็นรองประธานกรรมการบริหารนะครับ โดยที่บริษัท Top Up Tourist นะครับของเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งเก้าหก ซอยนนทรีย์ สิบสี่ ตรงข้ามแยก สิบเอ็ด ถนนนนทรีย์แขวงช่องนนทรีย์เขตยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับ เราทำในรูปแบบของ Millionaire Club นะครับ ลงทุนมหาศาลเลยนะครับ ในการสร้าง บริษัท Top Up Tourist นะครับ และภายในบริษัทก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไป ใช้บริการแล้วก็ไปรับรู้ข้อมูลของบริษัท Top Up Tourist ได้ที่ Millionaire Club ที่อยู่ตามที่ผมว่านี้นะครับ นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้สวยงามมากนะครับ บริษัท Top Up Tourist นะฮะ โดยที่ Top Up Tourist นะครับดำเนินธุรกิจนะครับในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายครับพูดตรงๆเลยว่าเป็นธุรกิจเครือข่าย โดยที่เราได้รับใบอนุญาตจากทางสคบเมื่อวันที่ สิบ มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับให้ขายซอฟต์แวร์เบสเสร็จที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน ITS เพราะฉะนั้นวันนี้ Top Up Tourist จดทะเบียนทำธุรกิจอย่างถูกต้องนะครับ คุณสามารถเช็คตรวจสอบไปที่หมายเลขสคบหนึ่งหนึ่งหกหก ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ โอเคนะฉะนั้นนะครับวันนี้เราทำธุรกิจเครือข่ายนะครับในรูปแบบของการใช้แอปพลิเคชัน ที่เราเรียกว่า ITS เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดียังไง คนก็เลิกใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้ โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชัน ก็คือสิ่งจำเป็นที่ เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แอปพลิเคชันคืออะไรครับแอปพลิเคชันคือโปรแกรมที่อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ออกแบบมาสำหรับ mobile mobile ก็คือพูดง่ายๆก็คือโทรศัพท์มือถือนี่แหละง่ายๆเลยแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์เคลื่อนที่แอปพลิเคชันนะครับเป็นโปรแกรมที่พัฒนาเพื่อสนองความต้องการของลูกค้าหรือบริโภคผู้บริโภคให้สะดวกต่อการใช้งานแอปจะมีเยอะแยะเลยเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นแอปที่เราใช้ในการบันเทิงแอปที่เราใช้ในการซื้อขายออนไลน์เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแอปเนี่ยมันมีทั้งการโหลดฟรีแล้วก็จ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นที่คุ้นเคยและเป็นที่ต้องการของคนที่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่แล้วอย่าลืมครับ Top Up Tourist ทำธุรกิจเครือข่ายผ่านแอปพลิเคชันดังนั้นแอปพลิเคชันของเราชื่อว่า ITS ครับ แอปพลิเคชัน ITS นะครับท่านสามารถโหลดได้ผ่านทาง Google Play Play Store App Store นะครับพิมพ์ว่า ITS โหลดเข้ามาในโทรศัพท์ของท่านได้ก่อนเลยนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับแอปของเรามีอะไรมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับในแอปนี้นะครับ ก็คือตัวแรกก็คือเรามีซิมโปรโทรศัพท์จากค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยค่ายสีฟ้านะครับค่ายสีฟ้าค่ายนี้นะครับได้เอาโปรที่เรียกว่า Super Save ครับเป็นโปรที่เล่นเน็ตความเร็วสูงสุด สี่จี ห้าจี ไม่อั้น โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้น เราใช้เงินในการซื้อโปรนี้หนึ่งปีเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นฮะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับอันนี้ไม่รวมค่าส่งหกสิบ บาทนะนะครับ คุณสามารถที่จะซื้อโปร Super Save เน็ตความเร็วสูงสุด สี่จี ห้าจี ไม่อั้น โทรทุกเครือข่ายไม่อั้น ผ่านแอปพลิเคชัน ITS ของบริษัท Top Up Tourist ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือหัวเจาะที่สามารถให้ท่านนะครับ ใช้ชอบเชียร์ ใช้ดีบอกต่อสร้างรายได้ เพราะธุรกิจ Top Up Tourist เป็นธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายสามารถให้ท่านเอาไปสร้างเครือข่าย จากการบอกให้คนใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัดผ่านโปร Super Save ในราคาประหยัดแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แต่มันจะมีอีกโปรหนึ่งครับนะฮะ เรียกว่าโปรโซเชียล โปรโซเชียลก็จะเป็นโปรของค่ายสัญญาณมือถือยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยอีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายสีแดงนะครับ ค่ายนี้ คุณสมบัติไม่ต่างกับโปร Super Save รายปี เน็ต สี่จี ห้าจี ไม่อั้น โทรทุกเครือข่ายไม่อั้น แต่อันนี้จ่ายเป็นรายเดือนครับ เพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็เล่นโปร แบบอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้น สี่จี ห้าจี แล้วก็โทรไม่อั้นนะครับ โดยคนที่สนใจโปรนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ท่านจะต้อง นะครับ ท่านจะต้องเข้ามาซื้อผ่านแอป ITS และเดือนแรกนะครับ จะมีค่าเปิดซิม ห้าสิบ บาทนะครับ ค่าเปิดซิม ห้าสิบ บาท แล้วก็จ่ายค่าบริการรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ท่านก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ต เล่นแบบไม่จุใจไม่อั้นโทรทุกเครือข่ายไม่อั้น หนึ่งเดือนเต็มๆครับ แล้วเราก็จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ สอง โปรครับ โปร Super Save กับโปรโซเชียล ซึ่งเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะใช้เราชอบชอบและเชียร์ให้เกิดรายได้ได้ไม่ยากครับ กับบริษัท Top Up Tourist ครับ นอกจากโปรเรามีโปรโทรศัพท์จัดจำหน่ายแล้ว แอป ITS ของเรายังเป็นเรามีระบบเติมเงินโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ให้กับ สาม ค่ายนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะใช้ แอป ITS ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าท่านเป็นสมาชิกเนี่ย ท่านสามารถจะให้บริการเติมเงินมือถือกับใครก็ได้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ สามค่ายยักษ์ใหญ่ นะครับ ทุกการเติมเงินนะครับ จะคืนกลับมารูปแบบของคะแนนและคะแนนตรงนี้แหละครับ ที่เอาไว้ ปันเป็นโบนัสรายได้ให้กับให้กับท่านครับ เพราะที่คือธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจสร้างรายได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านสามารถสร้างเครือข่ายของท่าน ให้เครือข่ายของท่านนะครับ ไปเติมเงินโทรศัพท์ให้ใครก็ได้ ท่านก็จะมีรายได้จากการสร้างระบบเครือข่ายตรงนี้ไม่ยากครับนะฮะ นอกจากเราเติมเงินโทรศัพท์มือถือได้แล้วแอปของเรานะครับ ยังเป็นเขาเรียกว่ามีระบบ Shop and Pay นะครับ ระบบ Shop and Pay นะครับ ก็หมายความว่าถ้าใครนะครับที่เป็นเจ้าของสินค้า เจ้าของร้านค้า เจ้าของการให้บริการ สามารถเอาสินค้าร้านค้าและบริการนะครับ เข้ามาจัดจำหน่ายผ่านแอปของเราได้ครับแบบนี้ครับ หรือท่านใดที่เป็นสมาชิกกับ Top Tourist ท่านก็สามารถที่จะเอาสินค้าร้านค้าและบริการเอาเข้ามาจัดจำหน่ายได้เหมือนกันครับ นี่เขาเรียกว่าช่องทางการจัดจำหน่ายเป็น Marketplace นะฮะ เป็นระบบช็อปออนไลน์ เราเรียกว่า T ทู อาร์ Shop and Pay นะครับ และที่สำคัญนะครับในแอปของเรานะครับ ก็ยังมีแอปพลิเคชันอีกแอปหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าแอป Fin Broker นะครับ แอป Fin นี้เขาก็จะมีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของประกันวินาศภัยเกี่ยวกับการต่อพรบรถยนต์นะครับ การต่อประกันรถยนต์นะครับ มากมายเลยมากกว่า ยี่สิบห้า มากกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บริษัทนะครับ เป็นบริษัทชั้นนำเนี่ยนะครับ หมายหมายความว่าถ้าท่านใดเป็นสมาชิกกับ Top Tourist แล้วท่านสามารถที่จะซื้อพรบ ต่อพรบผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมครับทุกการทำธุรกรรม มันจะมีคะแนนคืนกลับและคะแนนนี้นะครับ ที่จะแปลงเป็นโบนัสสร้างรายได้กับธุรกิจ Top Up Tourist ครับนะฮะเพราะฉะนั้นแอปของเรานะครับมีประโยชน์แน่นอนครับ โดยเฉพาะเรื่องของโปรประหยัดไปคุยกับใครคนปฏิเสธยากมากนะครับ ฉะนั้นแอปพลิเคชันของเราใช้ทำงาน ส่วนรหัสสมาชิกของคุณใช้ทำเงินครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณจะให้แอปตัวนี้สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ คุณต้องมีรหัสสมาชิกนะครับ โดยที่วันนี้แพ็กเกจสมาชิกของเราหรือแพ็กเกจธุรกิจของเราเนี่ยจะมีสี่แพ็กเกจเริ่มจากแพ็กเกจที่หนึ่งเรียกว่าไซส์ S นะครับหนึ่งรหัส ไซส์ S หนึ่งรหัสนะครับ คุณสมัครสมาชิกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ตลอดไปเลยแค่ครั้งเดียว หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทมี แปดร้อย คะแนนทำรายได้สูงสุดจากการสร้างเครือข่ายจากการที่ใช้แอปพลิเคชัน ITS ไม่ว่าคุณจะใช้ในในการที่ไปแนะนำให้คนใช้โปรประหยัดก็ดีทำรายได้จากการสร้างเครือข่ายสูงสุดต่อวันถึงวันละ ห้าพัน บาทต่อวันครับหนึ่งรหัสใช้เงินแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาททำรายได้สูงสุดวันละ ห้าพัน นะครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับเออแล้วก็หนึ่งรหัสนะครับ ท่านสามารถคุยติดรหัสของท่านนะครับสองคนในการที่ไปให้คนใช้โปรประหยัดเนี่ยแหละ แล้วคุณทำสองคนนี้ให้เป็นสองสายงาน คุณสามารถทำรายได้สูงสุดได้ถึงวันละ ห้าพัน บาทต่อวันนะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณมีสามรหัสไซส์ M นะครับ ราคาเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทเท่านั้นครั้งเดียวจบในการสมัครสมาชิก คุณจะมีสามรหัส สามรหัสคุณคุยติดตัวนะครับ ติดรหัสคุณได้สี่คน คุณแนะนำสี่คนและคุณสร้างสี่คนเป็นสี่ทีมนะครับ คุณสามารถทำเงินสูงสุดได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันครับ แต่ถ้าคุณตัดสินใจเลือกไซส์ L เจ็ดรหัสนะครับ เจ็ดรหัสราคาเพียงแค่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทเท่านั้นนะครับ ทำรายได้สูงสุดนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันจากการที่คุณคุยติดรหัสหรือติดรหัสหรือติดคนเนี่ยคุยติดตัวหรือติดรหัสเนี่ยแปดคนครับแปดคนคุณทำให้เป็นแปดทีมนะครับ คุณทำรายได้สูงสุดวันละ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ จากการที่เราไปคุยเรื่องของการใช้โปรประหยัดผ่านแอป ITS ไม่ได้ยากนะครับ สุดท้ายครับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ สิบห้า รหัสราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทนะครับ ครั้งเดียวจบนะครับทำรายได้นะครับ สูงสุดได้ถึงวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน จากการที่คุณคุยติดรหัสหรือติดตัวคุณเพียงแค่ สิบหก คนทำ สิบหก คนนี้เป็นส่ง สิบหก ทีมทำเงินสูงสุดได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันครับ เพราะรหัสหนึ่งให้ไม่เกิน ห้าพัน บาท เห็นไหมครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ แพ็กเกจธุรกิจเลือกได้ครั้งเดียวรหัสเดียว แพ็กเกจเดียว เลือกไซส์ S หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาททำรายได้ได้ ห้าพัน เลือกไซส์ M สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาททำรายได้ได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน เลือกไซส์ L เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาททำรายได้ได้วันละ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน และ เอ็กซ์ แอล หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาททำรายได้สูงสุดได้วันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับ เลือกแพ็กเกจไหนแล้วคุณทำแพ็กเกจนั้นตลอดไปเลยนะครับ ไม่มีการ up size นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รายได้ของเราจะมีทั้งหมด สี่ ข้อใหญ่ๆ โบนัสข้อที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าโบนัสขายลิขสิทธิ์ ได้แบบ real time ได้แบบ real time ก็คือได้ทันทีครับ หลังจากที่คุณแนะนำได้ โบนัสขายลิขสิทธิ์หรือโบนัสแนะนำนะครับ เพียงแค่คุณแนะนำให้เขานะครับ สนใจในแอป ITS และเขาตัดสินใจจะลงแพ็กเกจธุรกิจอะไร คุณจะได้โบนัสข้อนี้ทันทีครับ ยกตัวอย่างครับ คุณ ไปแนะนำแล้วเขาสนใจไซส์ S หนึ่งรหัสนะครับโบนัสค่าแนะนำคือสองร้อยบาทโอนเข้าบัญชีไอ้บ๊อบคุณเดียวนั้นเลยถ้าคุณไปแนะนำใครก็ตามเขาสนใจไซส์ M สามรหัสโบนัสค่าแนะนำไซส์ M หกร้อยบาทเข้าบัญชีคุณไอ้บ๊อบคุณเดียวนั้นเลยถ้าคุณไปแนะนำใครเขาเขาสนใจไซส์ L เจ็ดรหัสค่าแนะนำไซส์ L ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทโอนเข้าบัญชีไอ้บ๊อบคุณเดียวนั้นเลยถ้าคุณไปแนะนำใครแล้วเขาสนใจไซส์ เอ็กซ์ แอล สิบห้ารหัสนะครับโบนัสค่าแนะนำ เอ็กซ์ แอล คือ สามพัน บาทนะครับเข้าบัญชีไอ้บ๊อบคุณเดียวนั้นเลยครับโบนัสข้อนี้คุณแนะนำวันละกี่คนก็ได้นะครับได้ <coughs> ต่อครั้ง แต่รับทันทีนะครับนี่คือโบนัสที่หนึ่งโบนัสที่สองครับเรียกว่าโบนัสบริหารทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสข้อนี้ได้รายวันครับเป็นโบนัสที่ให้เราสร้างเครือข่าย binary นะครับโบนัสข้อนี้นะครับหนึ่งคือรหัสของคุณเนี่ยหนึ่งรหัสของคุณเนี่ยต้องมี ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้ครับคือแนะนำซ้ายคนขวาคนนั่นแหละนะครับอย่างอย่างเช่นนี้ครับคุณ A คุณ B นะ ทีนี้ถ้ามาดูว่าคุณ A ที่คุณแนะนำเขาสนใจไซส์ไหนถ้าเขาสนใจแพ็กเกจ L เจ็ดรหัสคุณอย่าลืมนะแพ็กเกจ L คุณจะได้โบนัสค่าแนะนำทันที หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับในโบนัสข้อแรกจากนั้นแพ็กเกจ L มี ห้าพัน คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ห้าพัน คะแนนจากคุณ A ใช้แพ็กเกจ L นะครับก็จะเก็บไว้ที่คุณด้วย ห้าพัน คะแนนอย่างดูในตามภาพนี้เลยนะฮะ จากนั้นคุณไปคุยอีกคนครับคุณ B นะครับถ้าคุณ B สนใจแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล คุณจะได้โบนัสค่าแนะนำ สามพัน บาทโอนเข้าบัญชีคุณเดี๋ยวนั้นเลยแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล มีคะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนนะครับคุณวางคุณ B ไว้ทางขวาแบบนี้ครับดังนั้น หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนก็จะถูกเก็บไว้ทางขวาของคุณด้วยตามรูปตามรูปเลยนะครับ ถ้าตอนนี้ในหนึ่งวันวันนี้นะครับในรหัสของคุณนะครับมีคะแนนซ้ายขวาแบบนี้นะครับคะแนนไม่จำเป็นต้องเท่ากันครับระบบจะคูณคะแนนฝั่งน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินให้คุณเข้าตอนเที่ยงคืนครึ่งเพราะฉะนั้นซ้ายมี ห้าพัน คะแนนขวามี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนคะแนน ห้าพัน น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกร้อย ระบบคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าพัน คะแนนก็คือ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนี้ก็จะโอนเข้าบัญชีไอ้บ๊อบคุณตอนเที่ยงคืนครึ่งจากนั้นนะครับคะแนน ห้าพัน คะแนนก็จะไปลบออกจาก หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนนะครับฉะนั้นคะแนนฝั่งมากของคุณก็ยังเหลือคะแนนตั้งเอาไว้ ห้าพันหกร้อย คะแนนครับ ระบบจะเก็บคะแนนให้และโบนัสข้อนี้ให้รายได้สูงสุดไม่เกินวันละ ห้าพัน บาทเพราะฉะนั้นคะแนนฝั่งน้อยที่ใช้คำนวณต่อวันเนี่ยถึงไม่จึงไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน คะแนนคะแนนฝั่งมากคุณจะมีเท่าไหร่ก็ได้คุณมีไปเลยแต่คะแนนฝั่งน้อยเห็นไหมมีให้สูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน คะแนนต่อวันเพราะ สองหมื่นห้าพัน คะแนนต่อวันคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ ห้าพัน บาทเพราะโบนัสข้อนี้ให้สูงสุดต่อวันรหัสหนึ่งไม่เกิน ห้าพัน บาทครับนะฮะตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับ สองหมื่นห้าพัน คะแนนถูกคำนวณเป็นเงิน ห้าพัน บาทแล้ว สองหมื่นห้าพัน คะแนนก็จะไปลบออกจากคะแนนฝั่งมากคะแนนฝั่งมากก็จะเหลือส่วนต่างเอาไว้โบนัสข้อนี้จะเก็บคะแนนเอาไว้นะครับเพียงแค่คุณรักษาคุณสมบัติคะแนนเพียงเดือนละสองร้อยสิบสามบาทต่อเดือนนะครับระบบคืนให้ร้อยคะแนนคะแนนก็จะถูกเก็บเอาไว้แล้วคะแนนเจอกันเมื่อไหร่ในวันนั้นก็จะคำนวณเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในคะแนนฝั่งน้อยครับนะฮะตรงนี้คือโบนัสบริหารทีมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายโบนัสข้อที่หนึ่งข้อที่สองให้คุณฟังได้ชัดเจนกว่าขึ้นเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นถ้าคุณชอบไซส์ S หนึ่งรหัสนะครับใช้เงินแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทมีคะแนนแปดร้อยคะแนนทำรายได้สูงสุดวันละ ห้าพัน ถ้าคุณชอบไซส์ M นะครับราคา สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทมี สองพันสองร้อย คะแนนทำรายได้สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าคุณสนใจไซส์ L นะครับราคา เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทมี ห้าพัน คะแนนทำรายได้สูงสุดได้วันละ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันถ้าคุณสนใจไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ โอ้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท มี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน แล้วก็ทำรายได้สูงสุดวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน การลงแพ็กเกจธุรกิจลงครั้งเดียวจบครับ แล้วสร้างรายได้ตลอดไป นะครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน <coughs> นะครับ สมมุติว่าตัวคุณนะครับ ข้างบนลงไซส์ S หนึ่งรหัส และตัวคุณข้างล่างลง เอ็กซ์ แอล สิบห้า รหัสนะครับ แยกเป็นสอง part ใครสนใจไซส์ S หนึ่งรหัสดูข้างบน ใครสนใจ เอ็กซ์ แอล สิบห้า รหัสดูข้างล่างนะครับ เราจะมาดูกันว่าถ้าเราแนะนำสี่คนวันละคนเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากวันแรก วันแรกคุณแนะนำคุณ A ถ้าคุณ A สนใจคุณมีหนึ่งรหัส คุณวางคุณ A ไว้ที่ซ้ายรหัสที่หนึ่ง แต่ถ้าวันนี้คุณมีสิบห้ารหัสคุณ A สนใจคุณวางไว้ทางซ้ายรหัสสิบสี่ข้างล่างนะครับ คุณดูตามภาพนะ จากนั้นมาดูว่าคุณ A สนใจแพ็กเกจอะไร ถ้าคุณ A สนใจแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล คุณดูครับโบนัสค่าแนะนำ เอ็กซ์ แอล คือ สามพัน บาท ไม่ว่าคุณจะมีหนึ่งรหัสหรือสิบห้ารหัสคุณจะได้โบนัสค่าแนะนำทันทีครับ สามพัน บาท จากการที่คุณ A ตัดสินใจลงแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล จากนั้นไซส์ เอ็กซ์ แอล มี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนคุณดูนะครับ คุณมีหนึ่งรหัสคุณดูข้างบนครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน เอ็กซ์ แอล ก็จะถูกเก็บไว้ทางซ้ายรหัสที่หนึ่งของคุณด้วย แต่ถ้าคุณมีสิบห้ารหัสคุณดูครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนจะถูกเก็บไว้ที่ซ้ายรหัสสิบสี่ของคุณ แล้วคะแนนมันจะวิ่งขึ้นไป สิบสอง สิบแปด หก สี่ สอง หนึ่ง ครับ แบบนี้ครับ คะแนนถูกเก็บหมดเลยครับ ข้างหนึ่งของคุณนะครับ โอเค วันที่หนึ่งจบแล้ว ได้ไปแล้ว สามพัน วันที่สองครับ ถ้าวันที่สองคุณคุยกับคุณ B นะครับ ถ้าคุณ B สนใจ คุณมีหนึ่งรหัส คุณวางคุณ B ไว้ทางขวารหัสที่หนึ่ง แต่ถ้าคุณมีสิบห้ารหัส คุณ B สนใจ คุณวางไว้ทางขวารหัสสิบห้า ข้างล่างครับคุณดู จากนั้นดูว่าคุณ B สนใจแพ็กเกจอะไร ถ้าคุณ B สนใจแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล ค่าแนะนำคือ สามพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะมีหนึ่งรหัสหรือสิบห้ารหัสโบนัสค่าแนะนำทำงานทันทีครับ อีก สามพัน บาทได้อีกแล้ว จากนั้น เอ็กซ์ แอล มี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนคุณดูครับ คุณมีหนึ่งรหัสคุณดูข้างบน หนึ่งร้อย คะแนน หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย คะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนขอโทษครับ นะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ที่ทางขวารหัสที่หนึ่งของคุณนะครับ ส่วนถ้าคุณมีสิบห้ารหัสคุณดูครับ รหัสสิบห้าของคุณทางขวา หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนก็จะถูกเก็บเอาไว้ แล้วคะแนนมันจะวิ่งขึ้นรหัสสิบสาม สิบเอ็ด เก้า เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง เห็นไหมครับ อ่ะคุณดูครับ คุณมีหนึ่งรหัสคุณดูข้างบนครับ ในวันนี้คะแนนของคุณมีสอง อ่า หนึ่งรหัสของคุณมีสองฝั่งแล้ว ผมบอกแล้วว่าโบนัสข้อรายวันเนี่ย ขอให้มีคะแนนนะครับ คะแนนฝั่งน้อยถูกคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บังเอิญว่าคะแนนเท่ากัน คุณเห็นไหมครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนเท่ากัน ถ้าคะแนนเท่ากันระบบมันจะคูณฝั่งหนึ่งไปเลย หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นหกร้อย ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะถูกโอนเข้าบัญชี iBox คุณตอนเที่ยงคืนครึ่งครับ เรียกว่าโบนัสบริหารทีม จากนั้นคะแนนเท่ากันมันก็จะเป็นล้างออกจากกันจบ คุณมี สิบห้า รหัสคุณดูข้างล่างครับ รหัสที่หนึ่งของคุณนะครับ มีคะแนนซ้ายขวา คะแนน หกพัน หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนเท่ากัน ระบบจะคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปข้างหนึ่งเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โบนัสก็จะโอนเข้าบัญชีตอนตอนเที่ยงคืนครึ่งครับ ในโบนัสบริหารทีม จากนั้นคะแนนก็จะล้างออกจากกัน โอเคครับ นี่คือวันที่สองจบแล้วครับ อ่า วันที่สามครับ ไปคุยกับคุณ C ถ้าคุณมีหนึ่งรหัสคุณดูข้างบนครับถ้าคุณมีคุณ C สนใจคุณต้องมาวางข้างล่างละนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณมาวางคุณ C ไว้ใต้คุณ A นะครับ แล้วดูว่าคุณถ้าคุณมีสิบห้ารหัสถ้าคุณ C สนใจคุณสามารถวางคุณ C ไว้ทางขวารหัสสิบสี่ของคุณได้ตามรูปเลยข้างล่างนะครับจากนั้นดูว่าคุณ C สนใจแพ็กเกจอะไรถ้าคุณ C สนใจ เอ็กซ์ แอล โบนัสค่าแนะนำ เอ็กซ์ แอล คือ สามพัน บาทจะถูกโอนเข้าบัญชี iBox คุณทันทีครับไม่ว่าคุณจะมีหนึ่งรหัสหรือสิบห้ารหัสนะครับจากนั้น เอ็กซ์ แอล มี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนคุณดูรหัสที่หนึ่งข้างบนครับถ้าคุณมีหนึ่งรหัสคะแนนจะวิ่งไปที่คุณ A หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนแล้ววิ่งไปที่คุณด้วย หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนนะครับแต่ถ้าคุณมีสิบห้ารหัสคุณดูข้างล่างครับ เอ็กซ์ แอล จากคุณ C นะครับรหัสสิบสี่ทางขวาคุณก็จะมี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนแล้วก็ไอ้ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนตรงนี้นะครับมันจะไปรวมคะแนนพอร์ตข้างบนครับรหัสสิบสอง สิบแปด หก สี่ หนึ่ง สอง หนึ่งเนี่ยคะแนนถูกรวมไปอีกครับจาก หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนกลายเป็น สองหมื่นสองร้อย คะแนนละคะแนนถูกสะสมกันไปอีกนะครับทีนี้มาดูครับถ้าคุณมีหนึ่งรหัสข้างบนนะครับคืนนี้คุณยังไม่ได้โบนัสบริหารทีมเพราะอะไรครับเพราะว่ารหัสที่หนึ่งของคุณตอนนี้มีคะแนนแค่ฝั่งเดียวแต่ถ้าคุณมีสิบห้ารหัสคุณดูข้างล่างครับตอนนี้รหัสสิบสี่ของคุณมีคะแนนสองฝั่งครับเพราะฉะนั้นโบนัสบริหารทีมทำงานทันทีครับโบนัสข้อสองนะครับ ระบบจะคำนวณคะแนนฝั่งน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คะแนนเท่ากันระบบจะคูณไปข้างหนึ่งเลย หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนถูกคำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจะถูกโอนเข้าบัญชี iBox คุณตอนเที่ยงคืนครึ่งครับจากนั้นคะแนนก็จะไปล้างออกจากกันครับ โอเคครับอ่ะมาดูคนที่สี่วันที่สี่วันสุดท้ายนะครับผมยกตัวอย่างแค่สี่วันสี่คนนะ คุณดีถ้าคุณดีสนใจคุณมีหนึ่งรหัสนะครับข้างบนคุณวางคุณดีไว้ทางขวารหัสเอ้ยไว้ไว้ข้างล่างใต้รหัสคุณบี นะครับ แต่ถ้า คุณคุณมีสิบห้ารหัสข้างล่าง นะครับคุณวางคุณดีไว้ที่ซ้ายรหัสสิบห้าของคุณได้ตามตามภาพข้างล่างเลยนะจากนั้นมาดูครับคุณมีหนึ่งรหัสข้างบนนะรหัสที่หนึ่งของคุณนะข้างบนนะครับ ถ้าคุณดีสนใจไซส์ เอ็กซ์ แอล โบนัสคะแนน เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่ครับ สามพัน สามพัน ก็จะถูกโอนเข้าบัญชี iBox คุณครับไม่ว่าคุณจะมีหนึ่งรหัสหรือสิบห้ารหัสก็ตามครับนะจากนั้นนะครับ เอ็กซ์ แอล มี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนนะครับคุณมีหนึ่งรหัสคุณดูข้างบนนะ เอ็กซ์ แอล นะครับของคุณ B จะขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนที่คุณ B ด้วยแล้วก็ไปที่คุณด้วยนะครับแต่ถ้าคุณมีสิบห้ารหัสนะครับคุณดูนะ นะครับ ซ้ายรหัสสิบห้าก็จะมี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนจาก เอ็กซ์ แอล แล้วคะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนจะไปรวมพอร์ตข้างบนก่อนครับไปรวมของเก่าพอร์ตข้างบนครับนะครับฉะนั้นรหัสข้างบนของคุณก็จะมีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นอีกนะครับตามรูปเลยอ่ะทีนี้คุณมาดูถ้าคุณมีหนึ่งรหัสข้างบนนะครับตอนนี้นะครับวันนี้คะแนนมีสองฝั่งแล้วได้เงินแน่นอนครับในโบนัสบริหารทีมโบนัสรายวัน ระบบจะคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนฝั่งน้อยแต่ตอนนี้คะแนนเท่ากันเพราะฉะนั้นระบบจะคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย ก็เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอนเข้าบัญชี iBox ของคุณนะครับ ทีนี้แล้วคะแนนมันก็จะล้างออกไปทีนี้คุณมีสิบห้ารหัสคุณดูข้างล่างครับ รหัสที่หนึ่งก็มีคะแนนสองฝั่งรหัสสิบห้าของคุณก็มีคะแนนสองฝั่งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรหัสที่หนึ่งของคุณ ระบบก็คำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนก็เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็โอนเข้าบัญชี iBox คุณนะครับ ส่วนรหัสสิบห้านะครับคะแนนสองฝั่งระบบก็คูณหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็ถูกโอนเข้าบัญชี เอ บ็อกคุณนะครับและคะแนนก็ล้างออกจากกันครับโอเคนะครับเอาแค่สี่วันสี่คน สี่ เอ็กซ์ แอล ก่อน มารวมรายได้กันสี่วันสี่คน สี่ เอ็กซ์ แอล ถ้าคุณมีหนึ่งรหัสคุณดูครับสี่วันนี้คุณรับโบนัสค่าแนะนำไป หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วโบนัสบริหารทีมไป สี่พันสองร้อยสี่สิบ เท่ากับคุณมีรายได้นะครับสี่วันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อย หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับแต่ถ้าคุณมีสิบห้ารหัสคุณดูครับนะ คุณได้รายได้ไป สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาททำงานเท่ากันคุยกับคนเหมือนกัน แต่รหัสที่คุณมีไม่เท่ากันส่งผลให้รายได้ที่แตกต่างกันแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับนะคุณดูครับ สี่วันสี่คนเนี่ยคุณได้ไป หนึ่งหมื่นหกร้อย หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาทคุณมีหนึ่งรหัสนะครับหนึ่งรหัสใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทคำถามคือคืนทุนไหมครับคืนทุนแน่นอนครับเพราะคุณได้ไป หนึ่งหมื่นหกพัน เลขกลมๆไซส์ S คุณมีคุณลงไปแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทคุณคืนทุนแล้วครับหลังจากนี้นะครับคุณก็บริหารไซส์หนึ่งรหัสไปตลอดชีวิตได้เลยคุณเพิ่มไซส์ไม่ได้แล้วคุณก็บริหารกำไรไปวันละ ห้าพัน นะครับผมถามว่าต่อให้คุณลงไซส์ M สามรหัสใช้เงินสามรหัสใช้เงินที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทคืนทุนไหมครับคืนทุนครับต่อให้คุณลงไซส์ L เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทก็คืนทุนครับเพราะคุณได้ไป หนึ่งหมื่นหกพัน สี่วันนี้ต่อให้คุณลง เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทแต่คุณได้ไปสี่วันสี่คน สี่ เอ็กซ์ แอล หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาท หมายความว่า มันคืนทุนทุกไซส์เลยครับแต่คุณลงไซส์ S คุณก็ได้คุณก็ บริหารรายได้ของคุณได้แค่วันละ ห้าพัน แต่จริงๆมันคืนทุนทั้งสิบห้ารหัสแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดสินใจให้ดีครับเพราะธุรกิจที่รุ่งเรืองเกิดจากการลงทุน แล้วก็ต้องคืนทุนแล้วก็ต้องมีผลกำไรนะครับก็ต้องมีผลกำไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ วันนี้นะครับ วันนี้ ถ้าคุณลงไซส์ S คุณคุยกับคนหนึ่งคนถ้าคนหนึ่งคนลง เอ็กซ์ แอล คุณคืนทุนเลยครับโบนัสค่าแนะนำ สามพัน บาทคุณคืนทุนเลยแต่ถ้าคุณลงไซส์ M นะครับคุณคุยสองคน ฉะนั้นนะครับคุณจะลงไซส์ M หรือไซส์ L คุณคุยสองคนเท่ากันเป๊ะเลยถ้าสองคนนี้ลงคนละหนึ่ง เอ็กซ์ แอล เป็นสอง เอ็กซ์ แอล นะครับคุณจะได้รายได้ไปประมาณ แปดพัน กว่าบาทมันคืนทุนทั้ง M และ L เลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณคิดจะคุยสองคนนะครับผมแนะนำคุณลงไซส์ L ไปเลยดีกว่า แต่ถ้าวันนี้คุณคุยสี่คนนะครับ สี่คนนะครับ สี่ เอ็กซ์ แอล คืนทุน เอ็กซ์ แอล ครับนะครับคุยแค่สี่คนแบบเมื่อกี้คืนทุนเลยเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้พอคืนทุนแล้วมันคือการบริหารกำไรนะครับนั่นคือโบนัสข้อที่สองกับข้อที่หนึ่ง ทีนี้มันจะมีโบนัสข้อที่สามครับเรียกว่าโบนัสการทำธุรกรรม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสรายเดือนนะครับโบนัสข้อนี้นะครับระบบมันจะเรียงระบบเครือข่ายของคุณนะครับโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรละโบนัสข้อนี้มันเกิดจากการซื้อกินซื้อใช้ในเครือข่ายที่คุณสร้างไว้แล้วนะครับดังนี้ครับนะครับการที่คุณแนะนำใครนะครับคนคนนั้นจะเป็นชั้นลูกของคุณเช่นคุณแนะนำคุณ A ตอนนั้นนะคุณแนะนำคุณ A นะครับโบนัสข้อนี้มันจะเป็นชั้นลูกของคุณคุณ A เนี่ยเขาไปซื้ออะไรก็ได้ในแอป ITS ที่ผมบอกแล้วไงว่ามันจะมีสินค้าเยอะแยะเลยนะครับคุณ A เขาไปซื้ออะไรก็ตามนะครับคะแนนจากการซื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ด้วย คุณ A ไปแนะนำต่อคุณ B คุณ B เป็นชั้นหลานของคุณ ชั้นหลานของคุณไปซื้ออะไรก็ได้ครับนะฮะในนั้นนะครับคะแนนจากการซื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้ด้วย คุณ B นะครับไปแนะนำต่อคุณ C ได้ถ้ากับว่าเป็นชั้นเหลนของคุณ ชั้นเหลนจะไปซื้ออะไรก็ตามคะแนนจากการซื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ด้วย นะครับคุณ C ไปแนะนำต่อนะครับคุณ D เป็นชั้นโหลนของคุณ ชั้นโหลนไปซื้ออะไรก็ตามในระบบนะครับแม้เนี่ยครับแบบนี้นะครับตามรูปนะ คุณได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการซื้อด้วยจากคะแนน คุณ D แนะนำคุณ E ครับชั้นลื้อชั้นลื้อไปไปกินอาหาร ที่เข้ามาอยู่ในระบบของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณได้ด้วยจากคะแนน คุณชั้นชั้นลื้อเป็นนำชั้นล่ำคุณ E เป็นนำคุณ F นะครับคุณ F ไปซื้อทองที่เข้ามาขายในระบบของเราชอบเป็นเป สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนคุณได้ด้วยเป็นโบนัสนะได้เป็นเงินนะ คุณ F ไปแนะนำคุณ G ครับชั้นรวยครับ นะครับชั้นรวยไปนวดแผนไทยที่เข้ามาในระบบ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนคุณได้ด้วยโบนัส คุณ G ไปแนะนำคุณ H ชั้นโลดชั้นโลดไปดูโหราศาสตร์ ที่เข้ามาในระบบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนเป็นโบนัสคุณได้ด้วยเห็นไหมครับคุณแนะนำแค่ชั้นเดียวกับชั้นลูกแล้วมันจะแตกมาเป็นลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวยโลดแปดชั้นแปดชั้นนี้นะครับดังนี้ครับคุณดูนะเนี่ยจะไปซื้ออะไรก็ได้เยอะไปหมดเลยต่อพรบนะครับเติมเงินโทรศัพท์นะครับซื้อโปรประหยัดได้หมดเลยนะครับแปดชั้นนี้นะครับคุณดูครับว่าจะมีกี่คนก็ได้ครับจากการที่คุณแนะนำชั้นเดียวคนที่คุณแนะนำเองคือชั้นที่หนึ่งที่เหลือมันจะแตกลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวยโลดแบบนี้ครับแปดชั้นนี้จะกี่คนก็ได้นะครับแล้วแปดชั้นนี้รวมตัวคุณเข้าไปใช้บริการในซื้ออะไรก็ได้ใน Shop and Pay มันจะเกิดโบนัสข้อที่สามยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเครือข่ายคุณแปดชั้นมีหมื่นคน หมื่นคนนี้ซื้อโฟมล้างหน้าคนละขวดเดือนละขวด นะครับในเดือนละขวดโฟมล้างหน้านะครับมีคะแนน ห้าสิบจุดศูนย์หก อาร์ วี คนหมื่นคนซื้อโฟมล้างหน้าคนละขวดคุณไม่ได้ขายโฟมนะ เขาไปซื้อแอปในแอปพลิเคชันนะคนของคุณน่ะ คุณไม่ต้องสต็อกของนะ แล้วคนของคุณเขาไปซื้ออะไรก็ได้สมมติยกตัวอย่างซื้อโฟมล้างหน้าในในแอปพลิเคชัน หมื่นคนเท่ากับว่าคุณจะได้คะแนนในเดือนนั้นเอาหมื่นคูณ ห้าสิบจุดศูนย์หก อาร์ วี ก็เท่ากับว่า คุณจะได้คะแนนรวมในเดือนนั้น ห้าหมื่นหกร้อย อาร์ วี ห้าหมื่นหกร้อย อาร์ วี ในเดือนนั้นจะถูกคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินที่คุณก็คือ ห้าหมื่นหกสิบ บาทครับจะถูกโอนเข้าบัญชี iBox คุณทุกวันที่สิบห้าของเดือนครับนี่คือโบนัสที่สามคือการซื้อกินซื้อใช้ของคนในองค์กรของคุณรวมทั้งตัวคุณด้วยเพียงแค่คุณซื้ออะไรก็ได้ในเดือนนั้น ห้า อาร์ วี คุณรับโบนัสข้อนี้ไปเลยหรือคุณจะคุณจะใช้โทรศัพท์แบบรายเดือนนะครับจ่ายค่าบริการโทรศัพท์เดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็มีห้าคะแนนเหมือนกัน นะครับก็เท่ากับว่าคุณจะรับโบนัสข้อนี้ไปด้วยนะครับนี่คือโบนัสที่สามครับสุดท้ายโบนัสที่สี่ครับโบนัส on sale นะครับเป็นโบนัสที่เกิดจากยอดขายของบริษัททั้งปีถูกตัดมาเป็นเงินก้อน สองเปอร์เซ็นต์ แบ่งแบ่งให้กับคนที่ขึ้นตำแหน่งระดับ diamond เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ Top List เป็นดังนี้ครับเราจะมีตำแหน่งดังนี้นะครับตำแหน่งของที่นี่ เราไม่ต้องทำยอดให้บริษัท แต่ตำแหน่งที่เราได้เกิดจากทำรายเราทำรายได้ให้ให้ตัวเราเอง แล้วบริษัทให้ตำแหน่งครับนะครับ ถ้าเราสามารถทำรายได้ในเดือนใดเดือนหนึ่งให้ตัวเราเองเนี่ยแหละ ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท คุณจะขึ้นตำแหน่ง Sapphire แต่ถ้าในเดือนใดเดือนหนึ่งคุณทำรายได้ให้ตัวเองไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท คุณขึ้นตำแหน่ง Jade แต่ถ้าในเดือนใดเดือนหนึ่งคุณทำรายได้ให้ตัวเองไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท คุณขึ้นตำแหน่ง Ruby ถ้าในถ้าคุณทำรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท ติดกันสามเดือนคุณขึ้น Pearl ถ้าคุณทำรายได้ให้ตัวเอง หนึ่งแสน บาทไม่ต่ำเออไม่ติดต่อติดต่อกันเลยหกเดือน คุณขึ้น Emerald จากนั้นตำแหน่งคุณจะอยู่ที่ Emerald หมายความว่าใครที่ขึ้นตำแหน่ง Emerald หมายความว่าคุณทำรายได้ให้กับตัวเองเนี่ย เดือนหนึ่งไม่เคยต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทอย่างน้อยหกเดือนติดก็จะขึ้น Emerald ก่อน แต่ถ้าคุณอยากจะกินโบนัส all sale สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณต้องขึ้น Diamond การขึ้น Diamond ก็คือคุณต้องเป็น Emerald ก่อนก็คือคุณต้องมีรายได้ให้ตัวเองเนี่ยแหละ นึกไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทหกเดือนติด จากนั้นนะครับ คุณต้องช่วยคนที่คุณแนะนำไง คนที่คุณแนะนำเองอ่ะซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้ และช่วยคนซ้ายคนขวาที่คุณแนะนำเองเนี่ยให้เขามีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทหกเดือนติดเหมือนกับคุณ นะครับ คุณก็จะขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond ทันที แล้วคุณก็จะกินยอดขายของบริษัท สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาไปแบ่งกันเลยเป็นเงินก้อนตอนสิ้นปีนะครับ แต่ถ้าคุณแนะนำคนเอาไว้ซ้ายขวา เออห้าคนวางซ้ายขวา คุณช่วยคนห้าคนนี้ให้มีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทหกเดือนติดเหมือนกับคุณ คุณจะขึ้นตำแหน่งที่สองคือ Black Diamond คุณก็จะรับ all sale อีก สองเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งกอง แต่ถ้าวันนี้คุณแนะนำคนเลยนะครับ ไปเลยสิบคน แนะนำคนสิบคนแยกซ้ายขวา คุณช่วยคนสิบคนนี้ให้มีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทหกเดือนติดเหมือนกับคุณ คุณจะขึ้นตำแหน่งที่สามคือ Crown Diamond คุณก็จะรับโบนัส all sale สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินก้อนอีกหนึ่งกองเป็นกองที่สามครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้สำคัญมากๆ ฉะนั้นนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมมีสูตรสูตรหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่า Trio Family Model นะครับ สูตรนี้ก็คือสมมุติว่าตัวคุณตัดสินใจเลยนะฮะที่จะลงแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวคุณนะครับคืออ่าเป็นพ่อบ้านนะ เอ็กซ์ แอล คือ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสาม บาท ตัดสินใจลงคุณจะได้ สิบห้า ล้านแบบนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปแนะนำคนอื่นผมแนะนำว่าเราแนะนำคนในบ้านก่อนนะครับนะครับอ่ะคุณอาจจะแนะนำแม่บ้าน สิบห้า รหัส ใช้เงิน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสาม บาท แล้วคุณก็แนะนำชื่อลูกของคุณ สิบห้า รหัส นี่ยกตัวอย่าง นี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะนะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสาม บาท เท่ากับว่านะครับ สาม เอ็กซ์ แอล ในบ้านนะครับ ก็คือ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ คุณดูครับ คุณแนะนำอีก แปด เอ็กซ์ แอล แปด คน แปด เอ็กซ์ แอล นะครับ โดยที่คุณวาง เอ็กซ์ แอล ที่หนึ่ง คุณ A คุณ B เนี่ยนะครับ ไว้ที่ซ้ายรหัสสิบสี่กับรหัสสิบห้า ของแม่บ้าน แล้วคุณ C คุณ D เนี่ย เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับ ซ้ายรหัสสิบห้า ขวารหัสสิบห้า ของแม่บ้านนะครับ แล้วก็คุณวางคุณ E คุณ F เอ็กซ์ แอล เนี่ยไว้ทางซ้ายรหัสสิบสี่กับขวารหัสสี่ของลูก แล้วก็คุณ G คุณ H นะครับ ทางซ้ายรหัสสิบห้า และรหัส แล้วก็ทางขวาเราสิบห้าของลูกเป็นแปดคนแปด เอ็กซ์ แอล แบบนี้ถ้าคุณแนะนำแบบนี้ได้นะครับ นะครับโดยที่ตัวคุณนะคุณที่เป็นพ่อเนี่ยเป็นคนแนะนำเองหมดเลยนะตัวคุณเนี่ยจะได้โบนัสค่าแนะนำสามหมื่นและโบนัสค่าบริหารทีมอีก หนึ่งหมื่นหกร้อย เท่ากับว่าตัวคุณจะได้รายได้ไป สี่หมื่นหกร้อย บาทนะครับจากนั้นตัวแม่แม่นะครับแม่บ้าน จะได้โบนัสค่าจับคู่หรือค่าบริหารทีมเนี่ย สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทและตัวลูกของคุณก็จะได้โบนัส สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับจากการแนะนำแปดคนแปด เอ็กซ์ แอล เท่ากับว่าตอนนี้นะครับคุณคืนทุนแล้วครับ คุณคืนทุนแล้วเพราะคุณได้ไป ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาทคืนทุนเรียบร้อย